อ้าวทุกคนไม่เห็นเป็นเหมือนน้องบอลล่ะคะ เอ๊ะ หรือว่าพี่จะทำอะไรผิดพลาดไปนะทุกคน
เฮ้ยมันเป็นได้ไงมันมันเป็นก็ไม่รู้มันทำไม่ได้มันไม่มีฟันขึ้นใช่ไหมใช่ไหม เออ โอ้โหมันอะไรก็ไม่รู้เฮ้ย จากนั้นเข้าแอร์แขกแขกกับโปรเจกต์ใหม่เพิ่มวิดีโอฉากที่สองเลยนะคะเลือกวิดีโอฉากที่สองนะคะแล้วก็เลือกวิดีโอไหนก็ได้ที่ตามใจชอบเลือกที่วิดีโอของเราจากนั้นก็เลือกวิดีโอของเราก็จะติดตั้งใจนะคะ จะเลือกคำว่าภาพซ้อนแล้วเพิ่มวิดีโอเพิ่มเพิ่ม overlay แล้วก็ เลือกที่ภาพมาแล้วก็อยู่ด้านด้านขวาด้านบนสุด โอเคแล้วก็ทุกคน นี่เลือกวิดีโอแล้วก็เพิ่ม จากนั้นขยายให้ให้หน้าจอเล็กๆขึ้นขึ้น จากนั้นแล้วก็ แล้วก็แค่นี้ แล้วก็ขยายมานิดนึง แค่นี้ได้เสร็จสิ้น แค่นี้ได้เสร็จสิ้นนะครับแล้วก็ เหลืออีกต่อไปนะคะนั่นแหละ ขั้นต่อไปให้เราแล้วก็ แล้วก็ต่อไป ให้เราต่อไปให้ขยับตรงให้ตรงกับให้ตรงกับหน้าจอวิดีโอของเราเห็นหน้าให้เห็นได้ก็ทุกคน นี่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนอย่าลืมกดติดตามนะคะ subscribe กดแชร์โอเคอันนี้ลบออกไปเลยครับแล้วก็แค่นี้ได้ต้องวิดีโอต้องการแล้วนะคะ ซึ่งอันนี้เอาโอเคก็ตรงนี้กดส่งออกเลยนะคะ ถ้ากดออกเสร็จแล้วแล้วก็เข้าดีเทลได้เลยนะคะทุกผู้ชม วันนี้โอเค เดี๋ยวกำลังส่งออกมันก็ส่งไปนะคะแค่นี้เอง ถ้าส่งเสร็จแล้วแล้วก็เข้าติดต่อเลยนะใช้ไว้ใช้ได้สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย